ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่าย 2:30 นกับดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์และรายการธุรกิจติดดาวค่ะสำหรับช่วงแรกของรายการวันนี้คุณสมชายบุญเหลือจะตามไปติดดาวให้กับคุณสุขฟาร์มฟาร์มเลี้ยงแพะและแกะในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะที่มีความริเริ่มและมุ่งมั่นในการพัฒนาวิธีการเลี้ยงแพะและแกะจนประสบความสำเร็จได้ผลผลิตที่มีคุณภาพโดยวิธีการเลี้ยงแบบง่ายๆต้นทุนต่ำที่สำคัญคือรายได้ดีค่ะเราจะตามคุณสมชายไปดูการเลี้ยงแกะเชิงพาณิชย์ที่ต้องบอกนะคะว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งทางด้านการเกษตรและปศุสัตว์ที่มีอนาคตไกลและที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วยค่ะ
1 2 3คุณผู้ชมครับเห็นผมถ่ายรูปกับแกะแบบนี้นะครับอย่าคิดว่าผมอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เขานิยมเอาแกะมาถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวนะครับแต่วันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงแกะโดยเฉพาะครับคุณผู้ชม ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะซึ่งเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายรายได้ดีที่สำคัญคือลดต้นทุนนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชม สวยงามมาก1 2 3ดีเอ้าอย่าพกไปไหนถ่ายรูปก่อนไหนคุณผู้ชมครับ ไปซะแล้วครับคุณผู้ชมยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย รอด้วยรอด้วย คุณผู้ชมครับมาที่คุณสุขฟาร์มทั้งทีก็ต้องมาคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับผมอยู่กับคุณชวรัตน์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าลุงเป้งนะครับสวัสดีครับลุงเป้งครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ร่มรื่นถึงแม้จะเป็นฟาร์มใช่ไหมครับ
ครับ
พื้นที่มีเท่าไหร่ครับลุงเป้งครับ
ประมาณ50ไร่ครับ
ก็เริ่มจากปลูกพืชไร่ธรรมดา
ปลูกพืช ครับปลูกพืชไร่เป็นหลัก
แล้วจะพลัดจับผลูยังไงถึงมายึดอาชีพเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอย่างเช่นปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็ไปเห็นที่เขาเลี้ยงอยู่ในภาคใต้เขาเอาแพะเนี่ยเป็นเหมือนกับเครื่องตัดหญ้าที่มีชีวิต
ครับ ครับ
นะครับเอาไปปล่อยในสวนยางสวนผลไม้อะไรเนี่ยผมก็เห็นว่าเอ๊ะเราเสียเวลากับค่าแรงงานในการตัดหญ้าแล้วก็ ทำลายวัชพืชซึ่งต้องใช้สารเคมีเป็นจำนวนมหาศาล
ครับ
ก็น่าจะหาเครื่องตัดหญ้าที่มีชีวิตมาเลี้ยงเป็นความโชคดีเพราะว่ามีผู้ใหญ่นะครับท่าน เรียนมาด้านแพะแกะนี่แหละ
ครับ
ท่านก็ให้องค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของท่านเนี่ยมาให้เราเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดท่านก็มาแนะนำว่าลองเอาความรู้ทางด้านการจัดการฟาร์มแล้วก็สุขภาพสัตว์ไปเรียนดู
ครับ
เราก็ใช้ความรู้ ตั้งต้นมานะครับมาเรียนรู้ว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงจัดการฟาร์มยังไงรักษาสุขภาพเขายังไงและจัดการด้านอาหารยังไงครับ
ครับ ครับ แพะกับแกะนี่อย่างไหนเลี้ยงยากกว่ากัน
แพะนี่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากกว่าแกะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกันระหว่างเกษตรกรนะครับแพะเนี่ยค่อนข้างให้ผลผลิตไว
ครับ
แล้วก็มีจำนวนรุ่นเนี่ยหมายถึงว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาสามารถออกได้ถึง2รุ่นครับ
ครับ
5 เดือน รุ่นหนึ่งแล้วก็พักท้อง2เดือนแล้วก็ท้องอีก5เดือนก็เท่ากับ1ปีได้2รุ่นครับ
ลุงเป้งครับแพะเนี่ยดูแล้วน่าเลี้ยงนะครับเพราะว่า เลี้ยงได้ให้ผลผลิตเยอะ
ครับผม
แล้วแกะล่ะครับ
นะแกะนี่
มันจะมีอนาคตไหมครับลุงเป้ง
ถือว่ามีอนาคตกว่าครับ
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถจะผลิตแพะได้เยอะกว่าก็จริงแต่ว่าเนื้อแกะเนี่ยจะมีออเดอร์มาเฉพาะเลยครับมีราคาสูงกว่าแพะอีกไม่ต่ำกว่า
ครับ
40-50%
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูอนาคตของแกะกันนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่มีอนาคตไกลแล้วก็น่าเลี้ยงครับคุณผู้ชม โอ้คุณผู้ชมครับขนาดนมหมดก็ยังกินนะครับเนี่ยแสดงว่าน่าเลี้ยงมาก
ครับ
ไม่มีนมก็เลี้ยงได้
ถ้าเลี้ยงง่ายครับ
ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับผมยังอยู่กับลุงเป้งนะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าน้องแกะนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับแต่วันนี้มาขอความรู้จากลุงเป้ง
ครับ
ลุงเป้งครับ แพะกับแกะนี่ดูลักษณะมันคล้ายๆกัน อย่างนี้คือแกะใช่ไหมครับ
ครับผม
ลักษณะพิเศษของแกะก็คือหางมันจะตกลงข้างล่าง
ลักษณะหางเขาจะห้อยลงอย่างเงี้ยครับเป็นพวงแต่ถ้าเป็นแพะเนี่ยหางเขาจะกระดกขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จะยกอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ แต่หน้าตาก็คล้ายๆกัน
คล้ายกันครับมีขนมีอะไรคล้ายๆกัน
ครับ แกะนี่เลี้ยงยากไหมครับลุงเป้ง
แกะเลี้ยงง่ายครับ
ครับ
ถือว่าเราได้เห็นสัตว์ที่น่าจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับ
ครับ
เพราะเขาเลี้ยงง่ายโตเร็ว โตเร็วกว่าแพะ 30% แต่ว่าเขามีข้อด้อยอยู่นิดนึงคือว่าเขาอาจจะมีลูกน้อยปีหนึ่งก็ได้ครอกเดียวถ้าแม่สมบูรณ์อาจจะได้แฝดเหมือนกันครับ
ครอกเดียว ครับที่ฟาร์มแห่งนี้เนี่ย ลุงเป้งเน้นเลี้ยงอะไรครับ
จริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังพัฒนาแกะขึ้นมาให้มากพอที่จะเท่าๆกับแพะเพราะว่าแพะตอนนี้มีประมาณเกือบ300ตัวแกะมีแค่70ตัวครับกำลังเลี้ยงให้แกะได้จำนวน
ครับ
พอที่จะเป็นรายได้หลักได้ต่อไป
ถ้าดูสภาพอากาศแล้วมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายไหมครับ
อ๋อจริงๆแล้วเขาก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงไม่ยากเลยครับในประเทศไทยเพียงแต่ว่าเราดูสายพันธุ์ที่สามารถโตเร็วแข็งแรงแล้วก็เข้ากับภูมิอากาศเมืองไทยได้ดีฮะอย่างคาทาดินก็เลี้ยงง่ายครับเพราะเนื้อเขาไม่มีกลิ่นสาบตลาดเป็นที่ต้องการ
ครับ ครับ
พันธุ์ที่2ที่เราเลี้ยงอยู่ก็คือพันธุ์ซานต้าอิเนสซึ่งกรมปศุสัตว์นำเข้ามาจากบราซิลนะครับเป็นแกะเนื้อตัวใหญ่มากครับ
ครับ ของที่ฟาร์มแห่งนี้
ใช่ครับมีทั้ง2สายพันธุ์แล้วก็
ระยะเวลาการเลี้ยง
อ๋อพวกนี้
มันเลี้ยงนานไหมครับ
พอเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วครับ6-8 เดือนก็ผสมได้แล้ว
ครับ
ท้อง5เดือนคลอดออกมาก็ เว้นระยะการหย่านมก็ 3-4 เดือน
ครับ
แล้วก็ขุนอีกสัก3เดือนก็ขายได้แล้วครับ
ลุงเป้งครับการเลี้ยงแกะเนี่ย ให้อะไรเป็นอาหารครับลุงเป้ง
ส่วนใหญ่เขาจะกินหญ้าครับได้แทบทุกชนิดในเมืองไทย
ครับการดูแลรักษาการบำรุงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขาเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากไงลุงเป้ง
โอ้ไม่ค่อยเจ็บป่วยครับตั้งแต่เกิดมาจนถึงเราทำตลาดมาหลายปีเนี่ยแกะนี่ถือว่าเปอร์เซ็นต์การเจ็บป่วยน้อยมากครับน้อยกว่าแพะเยอะ
เราแบ่งขายยังไง
ส่วนใหญ่เราจะขายให้กับเขียงของเราเองที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็จะมีตลาดมารองรับอย่างเช่นพวกโรงแรมนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศอย่างตะวันออกกลางเนี่ยก็จะเน้นที่แกะเป็นหลักครับ
ลุงเป้งครับคนที่จะมาเลี้ยงแกะเนี่ยถ้าดูอนาคตของเขาแล้วเนี่ยลุงเป้งในฐานะที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญด้านนี้มองอนาคตในการเลี้ยงแกะอย่างไรบ้าง
โอ้อนาคตดีครับตัวนี้จะไปได้ไกลกว่าแพะเลย
ครับ ครับ
เพราะหนึ่งเลี้ยงง่ายตัวเร็วแล้วอาหารของเขาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายตลาดตอนนี้ที่มีคนที่เขาเข้ามาสู่ระบบทำอาหารหรือครัวโลกต่อไปเนี่ยเขาจะเน้นที่แกะเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ทุกคนในโลกรู้จักดี
ครับ ครับ
แต่แพะส่วนใหญ่เขายังมีข้อกำหนดที่ว่าอาจจะมีกลิ่นสาบ
ครับแล้วการปลูกโรงเรือนน่ะลุงเป้ง
อ๋ออันนี้เราเลี้ยงรวมกันครับในส่วนที่เป็นคอกข้างบนเนี่ยเราจะใช้เป็นคอกของแม่พันธุ์แพะครับแต่ด้านล่างหรือว่ามีร่มหรืออะไรเราจะใช้เลี้ยงแกะ
ครับ เลี้ยงสองอย่างด้วยกันได้เท่าที่เห็นนี่การลงทุนโรงเรือนเนี่ยต้องใช้ทุนเยอะไหมครับ
รวมกันได้ครับ คงไม่เยอะเพราะว่าปศุสัตว์เราคงต้องเน้นที่ว่าวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กิ่งไม้ที่เราใช้อยู่เนี่ยพยายามใช้อย่างประหยัดในท้องที่เรามีเยอะครับอย่างไม้ไผ่เราก็สามารถมาทำโรงเรือนได้
ครับ ครับ
นะครับโอกาสที่เราจะลงทุนสูงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับใช้โรงเรือนเล็กๆอย่างชาวบ้านเขาเลี้ยงกันก็ล้อมคอกแล้วมีหลังคามุงก็สามารถเลี้ยงได้แล้วครับ
ครับ คุณผู้ชมถ้าดูอยู่เนี่ยสนใจอยากจะเลี้ยงจะเอาความรู้มาจากไหนเพราะว่าบางคนก็ไม่มีความรู้อะไรเลยลุงเป้งสามารถมาที่ลุงเป้งได้ไหม
โอ้ยินดีครับเพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยมีสมาชิกอยู่30กว่าจังหวัดเกือบ
ครับ
2,000 กว่าคนปัจจุบันนี้เราได้ประสานกับกรมปศุสัตว์ก็เลยได้ตั้งเป็นศูนย์ฝึกอาชีพการเลี้ยงแพะแกะอย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
นะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีขึ้นมา
ครับ
ครับใครที่สนใจก็ เรายินดีให้มานอนฝึกกับนิสิตของเรานะครับเพราะว่ามีนักศึกษาที่จะต้องมาฝึกงานปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า60ท่านนะครับ
ครับ คือมากินมานอนที่นี่เลย
ได้ครับได้ครับ
นักศึกษาก็สี่ขาทั้งหลายนี่ก็เป็นครูได้เหมือนกัน
<laughs> ก็มาช่วยกันเลี้ยง
ครับ
ครับ
อย่างคนที่มีเงินสักก้อนหนึ่งอยู่ๆเอาเงินมาเพื่อซื้อแพะซื้อแกะที่นี่ไปเลี้ยง เขาสามารถทำอย่างนั้นได้เลยไหม
อ๋อยังไม่ได้ครับ
เราไม่ให้นะครับ
เอาให้ไม่ได้เพราะว่า องค์ความรู้ของการเลี้ยงปศุสัตว์เนี่ย
ครับ
สำคัญคือการจัดการฟาร์มสุขภาพสัตว์และคนที่จะเลี้ยงต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณจะเลี้ยงได้ไหม
ครับ แล้วก็เท่าที่เห็น ไม่ได้มีแพะมีแกะอย่างเดียวครับลุงเป้งถุงปุ๋ยนี่คือ
อ๋อมูลของแพะกับแกะครับ
เกษตรกรที่นี่ก็คือจองแบบจองทั้งปีเลยก็ได้
อ๋ออันนี้ไม่พอต้องมาโกยเอง
ต้องมาโกยเองด้วยเราขายเท่าไหร่ครับลุงเป้ง
ครับผม ถุงหนึ่งก็ประมาณสัก10 โลก็โลละ2 บาท
โลละ2 บาทเอง
20 บาทถุงหนึ่ง
ครับดีกว่าปุ๋ยที่เป็น
โอ้ดีกว่าเยอะครับ
สารเคมีเยอะนะครับ พูดถึงรายได้นี่ก็เป็นรายได้หนึ่งลืมถามไปว่า
วันหนึ่งก็หลายร้อยเหมือนกัน
แพะกับแกะปีๆเนี่ย ลุงเป้งมีรายได้เยอะไหมครับ
ก็ถ้ารวมๆทั้งมูลด้วยนะครับก็
ครับ
เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยก็ประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
อยู่ได้ครับอยู่ได้
คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเป็นเกษตรกร อยากจะมีความรู้นะครับก็มาคุยกับลุงเป้งได้ลุงเป้งก็ยินดีนะครับที่จะให้ความรู้กับคุณผู้ชมนะครับถ่ายทอดความรู้ให้ด้วยกันนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงเป้งมากที่ให้ความรู้ผมนะครับเผื่อวันหน้าอาจจะเป็นเกษตรกรมาจับแพะชนแกะกับลุงเป้งบ้าง
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ไปเลี้ยงแกะดีกว่าครับลุงเป้งครับ วันนี้ต้อง
เชิญนะเชิญ
ซ้อมไว้ก่อนเผื่ออนาคตจะเป็นเกษตรกรกับเขาบ้างนะครับ
ครับ อ่า
ทางรายการขอติดดาวให้กับคุณสุขฟาร์ม กลุ่มเกษตรกรพัฒนาแพะแกะจังหวัดสระบุรี ที่สามารถรวมกลุ่มกันพัฒนาอาชีพการเลี้ยงแพะและเลี้ยงแกะได้อย่างยั่งยืนค่ะ ธุรกิจติดดาว